สำหรับธุรกิจประกันเป็นธุรกิจที่เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงนะคะ ในมุมของหน่วยงานกำกับดูแลค่ะ จากนี้ไปมันมีความท้าทาย มันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง นอกเหนือจากที่ท่านเลขาได้พูดในรอบแรก ในช่วงนี้อยากจะให้ลงรายละเอียดถึงความท้าทายและการปรับเปลี่ยนเชิญค่ะ
ครับก็เมื่อกี้เห็นด้วยกับท่านประธานเกรียงไกรนะครับว่าจริงๆแล้ว Next Normal คือ VUCA VUCA World ซึ่งเราเจอกับเรื่องของความคลุมเครือความไม่แน่นอนต่างๆเนี่ยซึ่งเราก็คิดว่าในบทบาทของ regulator แล้วก็รวมทั้งอุตสาหกรรมประกันภัยเนี่ยก็จะต้องดูเอาเอาชนะ VUCA ด้วย VUCA นะครับ volatility เนี่ยความผันผวนเนี่ยเราต้องเอาชนะมันด้วย vision คือวิสัยทัศน์ต้องดูวิสัยทัศน์นะครับเรื่องของตัว U นะฮะเรื่องของ uncertainty ความไม่แน่นอนต้องเอาชนะมันด้วย understanding เราต้องเข้าใจมันที่ผ่านมาเราอาจจะอย่างยกตัวอย่างเช่นไปรับประกันความเสี่ยงอาจจะยังไม่เข้าใจมันนะเพราะฉะนั้น big data เราต้องแข็งขันนะครับตัว C complexity ความซับซ้อนโลกเราเผชิญ next normal ด้วยความซับซ้อนเราต้อง clarify มันออกมานะแยกแยะแยกแยะ clarify ทำให้มันกระจ่างขึ้นมานะครับและสุดท้าย ambiguity นะ ambiguity ก็คือความความคลุมเครือไม่แน่นอนเราต้องทำแบบ agility agility ก็คือทำยังไงให้เราสามารถมีความสามารถในการปรับตัวให้มีความยืดหยุ่นนะครับเพราะฉะนั้นในบทบาทของ regulator เองเนี่ยจริงๆแล้วในงาน regulator เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของประกันภัยเนี่ยมันมีอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกก็คือกำกับและก็ตรวจสอบนะส่วนที่สองคือเรื่องของการส่งเสริมส่วนที่สามคือคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนด้านการประกันภัยเรื่องของการกำกับและตรวจสอบเนี่ยโยงไปถึงเรื่องของการพัฒนาระบบประกันภัยผมมองว่ามันจะต้องโยงตั้งแต่ต้นกระบวนการกลางกระบวนการจนกระทั่งท้ายกระบวนการท้ายกระบวนการเนี่ยนะก็คือเรื่องของการเคลมต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นบทบาทของ regulator ภายใต้ VUCA World หรือหรือ Next Normal เนี่ยเราต้องมองให้มันขาดก็คือป้องกันตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับก็คือกระบวนการในการที่จะเห็นชอบแบบกรมธรรม์ประกันภัยนะฮะเมื่อก่อนนี้ยกตัวอย่างเช่นเข้ามาเราก็ใช้กระบวนการในการเห็นชอบจริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยหลายบริษัทหลายหลายประเทศเนี่ยคือไม่ต้องมาผ่านความเห็นชอบเลยนะครับให้ไปใช้ก่อนเลยแล้วไปคอยมอนิเตอร์แต่ไทยเราให้ในการพิจารณาให้ความเห็นชอบเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราจะให้มันเท่าทันใน VUCA World หรือ Next Normal เนี่ยเราต้องดูเลยยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะส่งเสริมเขาให้มันมีผลิตภัณฑ์ประกันภัยอะไรที่ตอบโจทย์ความเสี่ยงอะไรใหม่ๆแต่ขณะเดียวกันเราเผชิญกับ VUCA คือ uncertainty นะเราจะทำยังไงให้เกิดความเข้าใจ ง่ายๆสมมุติเราเจอถ้าเราย้อนกลับมาเกิดเจอโรคระบาดใหม่ แต่เราจำเป็นต้องมี พัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยให้ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนซึ่งเราไม่ทำไม่ได้ หน้าที่ regulator ด้านประกันภัยประกันภัยคือส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีหลักประกันในการบริหารความเสี่ยงอะไรที่ใหม่ๆแล้วมันเป็นอันตรายต่อประชาชน แต่ ธุรกิจประกันภัยมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะใช้วิธีการ ใช้ แบบ sandbox นะก็คือหมายความว่า ให้มี การนำผลิตภัณฑ์มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ได้แต่เรากำหนดกรอบไว้ เป็นเหมือนกับเป็นสนามทดลองนะครับเช่นกรมธรรม์ประกันภัยแบบลักษณะที่เกี่ยวกับโรคระบาดอะไรใหม่ๆเนี่ยแต่ระยะเวลาไม่นานนะฮะวงเงินคุ้มครองไม่เยอะแต่อย่างน้อยพี่น้องประชาชนมีความอุ่นใจสามารถจะเข้าถึงได้กำหนดกรอบเงื่อนไขชัดเจนนะครับและที่สำคัญที่สุดเราเจอกับปัญหาอะไรเราต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะ rely on จากในส่วนของตัวบริษัทประกันภัยที่เสนอมาแล้วเราก็ดูเช็คตัวตัวเอกสาร ตอนนี้คงไม่พอละ ถ้าสมมุติว่ามีเกี่ยวข้องกับเรื่องของสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ย สำนักงานคปภ.ต้องมีแพทย์ ต้องมีทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้านแพทย์ทางสาธารณสุขมาช่วยดูตรงนี้สิ่งสิ่งที่เราจะต้องมีการปรับ รวมทั้งสิ่งที่มันเป็นประเด็นมากๆเลย ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงในองค์รวมของบริษัทประกันภัยนะครับก็คือ Enterprise Risk Management หรือ อี อาร์ เอ็ม ซึ่งแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะต้องมีการบริหารความเสี่ยงเวลาเขาเสนอผลิตภัณฑ์ประกันภัยมาเนี่ย หน่วยงานกำกับดูแลก็ต้องดูนะที่ผ่านมาดูในการบริหารความเสี่ยงแต่ว่ามันควรจะต้องมีภาระในส่วนของบริษัทประกันภัยด้วยเขาเองจะต้องมีตัวคอมมิตี้ต่างๆในการที่ดู และเรื่องของการพัฒนาความเสี่ยงจะต้องมีการมอนิเตอร์ติดตามตลอดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะ มีการขอแบบ ขอเห็นความเห็นชอบแบบกรมธรรม์เช่นเราให้ แบบกรมธรรม์เรามีระยะเวลาในการที่จะใช้แบบกรมธรรม์ที่เราเห็นชอบเนี่ยสามปี ระหว่างนี้เขาจะต้องเสนอแผนเรื่องของการบริหารความเสี่ยงมาถ้ามันมีการเปลี่ยนแผนความเสี่ยงเนี่ย เขาต้องเสนอให้เราเห็นชอบด้วยนะครับและขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนของตัวการมอนิเตอร์ ในส่วนของระบบประกันภัยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือข้อมูล การรายงานข้อมูลเนี่ยในลักษณะการรายงานข้อมูลที่ผ่านมารายงานเป็นไตรมาสรายงาน รายเดือนต่างๆเนี่ยอาจจะไม่พอ ข้อมูลอาจจะต้องรายงานแบบเรียลไทม์อันนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนแต่พอในสถานการณ์โควิด เราจะเห็นว่า เราต้อง social distancing ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ไอ้กฎกติกาที่บอกว่าคุณต้องขายต่อหน้ามันทำไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเราจะทำยังไงเราเราจะเราก็ต้อง ทำกติกา ให้ขายเหมือนวิธีการขายแบบดิจิทัลแต่เหมือนขายต่อหน้าทุกวันนี้เราออกมาแล้ว นะครับก็คือหมายความว่าใช้พูดง่ายๆว่าใช้ใช้ระบบออนไลน์หมายความว่ามีภาพมีเสียงต่างๆคุณไม่ต้องไปหรอกแต่ว่าเสียงและภาพที่ปรากฏอยู่เนี่ยเชื่อถือได้ว่าคุณขายต่อหน้าถูกไหมครับ แต่ในกติกาของเราเนี่ยเราบอกว่าต้องขายแบบ face to face แต่พอระบบมันทำไม่ได้อะนะ ถ้าเราไม่ปรับอะไรเลย มันก็เท่ากับว่าคุณต้องขาย face to face แล้วเขาเขาขายแบบ face to face ไม่ได้เขาต้อง social distancing มันก็ขายไม่ได้เลยเพราะเราก็ระบบเราก็ต้องปรับเปลี่ยนโดยการที่ทำให้มันเสมือนกับ face to face แต่เราใช้เทคโนโลยีมาช่วย นะครับ digital face to face ซึ่งในอนาคตเราพูดถึงโลกเสมือน Metaverse ในอนาคตเราต้องมองไปข้างหน้าละ ใน next normal เนี่ย มันอาจจะต้องเป็นโฮโลแกรมละ การขายแบบโฮโลเราต้องมองไปข้างหน้าละเพราะฉะนั้น กฎกติกาที่ที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นกฎกติกาที่มองไปที่อนาคต ไม่ใช่ว่าเราต้องการที่จะมุ่งแก้ปัญหาเฉพาะเฉพาะขณะนี้ นะครับแล้วเราก็แก้ปัญหาเฉพาะนี้แต่ว่าสิ่งที่เราจะเจอเนี่ยมันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นในส่วนของ regulator ก็ต้องมองในส่วนของอนาคตว่ามันจะเกิดขึ้นอะไร ต้องมองเรื่องของเพราะว่าเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ย มันไปถึงไหนละตอนนี้เรามองแค่ เอ ไอ อย่างเดียวไม่พอละ เพราะ เอ ไอ เนี่ยก็คือเราใช้ พูดง่ายๆว่าเทคโนโลยีในการวิเคราะห์นะครับตอนนี้เราต้องมองไปแง่ของ Future เอ ไอ ละ ก็คือ เอ ไอ ในอนาคตซึ่งจะ เหมือนเซลล์ประสาทแบบเทียมอะเซลล์ประสาทเทียมเนี่ย ซึ่งเลียนแบบเซลล์ประสาทของมนุษย์เลยแต่คิดได้ลึกกว่านะฮะ เอ ไอ มันมีประโยชน์หลายอย่าง ตอนนี้ธุรกิจประกันภัยเผชิญกับสิ่งที่เขาเรียกว่าหลายเรื่องเลย เรื่องของตัวการฉ้อฉลประกันภัย การฉ้อฉลประกันภัยก็หมายความว่าการโกงไม่ใช่คนมองว่าฉ้อฉลประกันภัยเฉพาะบริษัทประกันภัยโกงไม่ใช่ ผู้เอาประกันภัยโกงก็มีถูกไหมฮะแล้วบริษัทประกันภัยจะรู้ได้ไงเกิดเคลมประกันเยอะๆเยอะๆเนี่ย นะหรือแม้กระทั่งไปไปประกันรถยนต์แล้วไปชนตูมขึ้นมา การที่ไปเคลมเรื่องของค่าเสียหายตอนนี้เราใช้เวลาเราไปชนรถแล้วรถเสียหายเท่าไหร่เนี่ย เราใช้คนใช่ไหมฮะใช้อู่ในการประเมินแน่นอนที่สุดคนที่ขับรถชนเขาไม่รู้เขาไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญเขาต้องบอกว่ารถเขาเสียหาย หลายส่วน แต่ว่า เวลาเราไปเราไปต้องอู่อู่ก็ต้องใช้คนถูกไหมฮะแต่ระบบที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคตและขณะนี้เกิดแล้วก็คือ เอ ไอ แล้วล่ะ เอ ไอ มาวิเคราะห์เล็กหน่อยมันจะเป็นซูเปอร์ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ว่าในการชนตูมเข้าไปเนี่ย ไอ้ชิ้นส่วนแค่ไหนที่มันเสียหาย ซึ่งเราคงมองแค่นี้ไม่ได้แล้วเพราะอีกหน่อยเนี่ยมันไปถึงรถไฟฟ้าเมื่อกี้ท่านประธานเกรียงไกรพูดแล้ว นะฮะรถไฟฟ้า ออโต้ พูดง่ายว่า ขับโดยไม่มีคนขับและรถยนต์ไฟฟ้าปัจจุบันถ้าเรามองเรื่องของ การที่ไร้คนขับเนี่ย โอกาสในการที่จะเกิดอุบัติเหตุมันน้อยมาก คนจะทำประกันเพราะคนกลัวว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยบริษัทประกันภัยก็จะไปแบกรับความเสี่ยงตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีรถไฟฟ้าในอนาคต แล้วมันไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะมันไร้คนขับอันนี้เขามองไปข้างหน้าแล้วนะฮะ แล้วประกันภัยจะรับประกันอะไรนะ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดอุบัติเหตุ แล้วมันไม่มีคนขับ แล้วกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องของการละเมิดเนี่ยละเมิดใช้คำว่าผู้ใด แต่ เอ ไอ มันไม่ใช่เป็นคนนะ เอ ไอ มันเป็นเครื่องเครื่องพูดง่ายๆว่าเป็นสมองกลนะใครจะผิดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาพัฒนาละ regulator ก็ต้องมองละ ระบบการประกันภัยรับความเสี่ยงมันต้องรับความเสี่ยงอาจจะเกิดจาก ความผิดพลาดของระบบ เอ ไอ ถูกไหมครับหรือแม้กระทั่ง เรื่องของการประกัน จะประกันเนี่ยเพราะว่าจะประกัน product liability ประกันเรื่องของตัวระบบนะเพราะว่าลำพังเรื่องอู่คงลำบากละนะลำพังเรื่องของตัวจะเรื่องของการชนหากินกับไอ้ตัวชิ้นอารมณ์อะไรเนี่ยเราก็จะต้องมี เอ ไอ หรือ Future เอ ไอ ในการวิเคราะห์ว่าไอ้ตัวความเสียหายต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลจากการชนตรงนี้หรือเปล่าระบบ เอ ไอ จะช่วยในมุมมองของ Regulator เอง เขาก็จะมีเทคโนโลยีมาช่วย ที่เรียกว่า Supervisory Technology ก็คือ SupTech ในการที่จะช่วย Regulator ในการกำกับดูแล ขณะเดียวกันในมุมมองของภาคธุรกิจประกันภัยเองเนี่ยเขาก็จะมี Regulatory Technology ก็คือ RegTech ในการที่จะมาดูว่าจะทำยังไงให้เขาใช้เทคโนโลยีในการกำกับดูแลเช่น ขณะนี้เนี่ย บริษัทประกันภัยต้องปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับที่เรียกว่า พี ดี พี เอ เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า ตัวบริษัทประกันภัย เขาออกกฎกติกามาหรือเขาทำอะไรมามันจะขัดต่อกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่ตอนนี้มีตัวแอปแอปพลิเคชัน ที่ช่วยเขาเขียนประมวลโปรแกรมโปรแกรมเขาจะช่วยหนึ่ง ช่วยในดูว่าในลักษณะของการเคลมเนี่ยเป็นการฉ้อฉลประกันภัยหรือไม่ประการที่สองเนี่ยการดำเนินการในบางอย่างเนี่ยขัดต่อกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่ตรงเนี้ย มันใช้ เอ ไอ ในการประมวลและในการวิเคราะห์ออกมาเพราะฉะนั้นอันนี้คือ คือวิธีการ next normal นะครับรูปแบบของการตรวจสอบ เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วการตรวจสอบเนี่ยเดิมทีเดียวที่เรายกทีมก็ไปตรวจ แห่จกเอกสารตอนนี้มันต้อง paperless ละ มันต้องใช้ ไอ ที audit audit ในการที่จะไปตรวจระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ expert ตรงนี้เราก็ต้องมีเราก็ต้องในบางเรื่องเราต้องใช้ outsource นะครับนี่คือกระบวนการในการ กำกับแล้วก็ตรวจสอบนะครับซึ่งจะต้องทำควบคู่กันไปกับความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและส่งเสริมต้องทำควบคู่ไปกับการส่งเสริม การส่งเสริมเนี่ยเป็นหมวกอีกใบหนึ่งของ regulator คือสำนักงานคปภ.ที่จะต้องส่งเสริมให้ภาคธุรกิจประกันภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค next normal จะต้องใช้ประโยชน์จากระบบเทคโนโลยีแบบครบวงจร คำว่าครบวงจรหมายความว่าเนี่ยเราเห็นว่าเรื่องของประกันโควิดเนี่ยขายดิบขายดี นะขายโดยอะไรขายแบบระบบออนไลน์แล้วก็ดีใจ ขายโดยระบบออนไลน์ นะแต่เข้าใจว่าไอ้การขายระบบออนไลน์มันแค่เสี้ยวหนึ่งของการใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีถูกไหมแต่สิ่งที่จะจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญก็คือคุณต้องวิเคราะห์ Big Data ก่อนก่อนที่คุณจะออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ถูกไหมฮะและขณะเดียวกันการบริหารความเสี่ยงคุณก็จะใช้ Big Data ว่าคุณจะบริหารความเสี่ยงอย่างไรเพราะบริษัทประกันภัยนั้น คุณเป็นผู้ที่ พูดง่ายๆว่าต้องเป็นมืออาชีพ ในการบริหารความเสี่ยงของคนอื่นเขาของชาวบ้านเขาคุณเป็นมืออาชีพในการรับความเสี่ยงของชาวบ้านของประชาชนมาบริหารเพราะฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ยต้องเป็นมืออาชีพในการบริหารความเสี่ยงของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นเขาจึงมีออซ่า นะก็คือจะเป็นการที่จะ own risk นะฮะ and solvency assessment คุณต้องประเมิน ความเสี่ยงความมั่นคงของบริษัทเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องทำควบคู่ไปกันการใช้เทคโนโลยีของธุรกิจประกันภัยจะใช้บางส่วนไม่ได้ จะต้องใช้เทคโนโลยี แบบครบวงจรซึ่งตรงนี้มันเป็นบทบาทของ regulator ที่เราจะต้องกระตุ้นส่งเสริมให้เขาต้องใช้เทคโนโลยีคราวนี้เราจะทำยังไง บริษัทประกันภัยต้องเรียนว่ามีหลายกลุ่ม บริษัทประกันภัยที่เป็นบริษัทใหญ่ๆนะฮะกรุงเทพประกันภัยเนี่ยเขาไม่มีปัญหาหรอกนะสุดยอดแฟนซีเรื่องเทคโนโลยีต่างๆเขามี joint venture ได้โน้ตฮาวของต่างประเทศเข้ามาต่างๆแต่บริษัทประกันภัยที่บริษัทเล็กๆอาจจำเป็นเราต้องช่วยเสริมเขาเพราะสำนักงานคปภ.ก็ตรงนี้ ก็มีเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับเรามีการบทบาทในหมวกของเรื่องของการส่งเสริมเนี่ยมีเรื่องของการ จัดตั้งให้มีที่เรียกว่าศูนย์นวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการประกันภัย หรือ Center of InsurTech Thailand ของทางด้านของภาคการเงินทั่วๆไปเขามี FinTech ถูกไหมฮะ ของประกันภัยมี InsurTech ที่เรียกว่าเทคโนโลยีด้านการประกันภัย ศูนย์ตัวนี้จะเป็นหมวก ของสำนักงานคปภ.ไม่ใช่ไป regulate แต่จะไป ส่งเสริม นวัตกรรมด้านประกันภัยส่งเสริมให้ น้องๆทีมคนรุ่นใหม่สตาร์ทอัพ ที่มี ความสนใจ มีความ มีโน้ตฮาวเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีมีทักษะต่างๆสนใจเรื่องประกันภัยแต่อาจจะไม่ทราบ สภาพปัญหาเรื่องประกันภัยไม่ทราบกฎกติกาด้านประกันภัยเราจะส่งเสริมกลุ่ม grooming น้องพวกนี้อย่างไร แนะนำให้น้องเหล่านี้เนี่ยมา match กับทางธุรกิจประกันภัยยังไงให้เขามีการพัฒนานวัตกรรมทางด้านประกันภัยตรงนี้จะเป็นเรื่องบทบาทเวทีที่เราจะต้องส่งเสริม ควบคู่ไปกับ การ ทำเรื่องของนวัตกรรมประกันภัยเช่นพัฒนาแอปพลิเคชันกลางซึ่งเรามีเรื่องของ B-Claim B-Claim คือตัวแอปพลิเคชันกลางของคปภ.ที่พัฒนาขึ้นมาร่วมกับสตาร์ทอัพ เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสามารถโหลดได้ฟรี แล้วเวลามีอุบัติเหตุเนี่ย พอ สามารถที่จะคลิกเข้าไปในตัวแอปตัวนี้จะเรียกทั้งตำรวจมาเรียกทั้งบริษัทประกันภัยมานะครับล่าสุดเนี่ยเรามีโครงการ oic Gateway oic Gateway เนี่ยเราพัฒนาแพลตฟอร์มกลางขึ้นมา ซึ่งแพลตฟอร์มกลางของสำนักงานคปภเนี่ยตรงนี้เราออกมามีหลายฟังก์ชัน ฟีเจอร์หนึ่งที่เราทำก็คือเรื่องของ My Policy My Policy เนี่ยที่เรียกว่าเราเรียกที่ว่าเป็น super app เลย เพราะพี่น้องประชาชนสามารถโหลดฟรีพอลงทะเบียนเข้าไปปั๊บเนี่ย สมมุติคุณหมวยดรหมวยเนี่ยมี ทำประกันไว้ นะยี่สิบ ยี่สิบบริษัทเลยถูกไหมฮะแต่เวลาสมมุติจะเปิดดูต้องกดเข้าแอปของแต่ละบริษัทแต่ถ้าเข้า super app หรือ My Policy เนี่ยกดจึ๊กเข้าไปรู้เลย เห็นหมดเลยของตัวเองนะไม่ได้ของคนอื่นนะฮะนะอันนี้ผมมองอันนี้คือบทหมวกในฐานะที่เป็นในส่วนของส่งเสริมนะครับ หมวกอีกใบหนึ่ง ในฐานะในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชนตรงนี้มันต้องจับอันนี้เป็น pain point ที่สำคัญมากเลย ระบบของสำนักงานคปภเนี่ย ที่ถูกบ่นมากที่สุด คือสายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหกโทรเท่าไหร่ก็ไม่ติด คน demand เยอะมากเลยนะครับอีกหน่อย ที่ต้องทำก็คือคือต้องพัฒนาละ น้องๆในทีมเนี่ย เวลาเขาถามคำถามอะไรเนี่ยต้องใช้ตัวแอปช่วยละในการกดจะไปเปิดตำราขึ้นมาเป็น พูดง่ายๆตอนนี้มีคู่มือเป็นแฟ้มอย่างเงี้ยไม่พอละนะครับแล้วอาจจะต้องจำเป็นเลยต้องใช้ outsource ออกไปแล้วก็น้องๆในทีมคปภซึ่งเรามีคนไม่เยอะเนี่ยเราจะเข้าไป supervise นะครับขณะเดียวกันก็ต้องมีแอปพลิเคชันช่วย พี่น้องประชาชนที่ยื่นเคลมเข้ามาเนี่ย เขาก็จะต้องรู้เลยว่าพอเขายื่นเคลมเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับหรือยื่นคำร้องร้องเรียนเข้ามาแล้วเนี่ยสถานะเขาอยู่ตรงไหนเขาไม่ต้องมาที่คปภเราจะทำยังไงตัวช่วยให้เขาหรือจะทำยังไงให้งานของสายกฎหมายสายคุ้มครองสิทธิประโยชน์เนี่ยไม่ซ้ำซ้อนกันนะเพราะฉะนั้นในส่วนของตัว งานของคุ้มครองสิทธิประโยชน์เนี่ยก็จะต้องมุ่งเน้นที่กระบวนการไม่ใช่ดูเฉพาะปลายทางอย่างเดียวก็ต้องเอาสภาพปัญหาต่างๆมาใช้ระบบ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ ว่าเรื่องร้องเรียนเข้ามาซึ่งเป็นไปสุดท้ายเลย มันมีสาเหตุมาจากอะไรถ้าเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ เราก็ไปแก้ที่ต้นเหตุเพราะฉะนั้นในภาพในภาพรวมเนี่ยก็คือ งานในทุกส่วนของสำนักงานคปภนะครับก็จะต้องเดินคู่ขนานบูรณาการร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัย แล้วก็มุมมองโดยใช้ที่ผมเรียนว่าต้องใช้วูก้าแก้วูก้า นะครับแล้วก็ต้องมองให้มัน ไปถึงโลกแห่งอนาคตครับผม